สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คำตอบทำเอาจุกอก รู้เลยเวียร์รู้สึกยังไง ย้อนฟังคำพูดเบลล่า ถ้าพี่เวียร์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน สำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการอย่างวิกกี้พียามนเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยหนุ่มเวียร์นั้นได้สวมชุดสูทสีเทาสุดเนียบ เข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์พร้อมกับใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมา ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงรวมไปถึงคนในครอบครัวญาติสนิทและเพื่อนๆที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่กันอย่างมากมาย และล่าสุดวันนี้ทางทีมงานสยามนิวส์จะพาทุกคนไปฟังสิ่งที่เบลล่าพูดว่าหากเวียร์ขอแต่งงาน ซึ่งพี่เวียร์เองก็พูดเอาไว้ว่าณปัจจุบันผมมีความรู้สึกว่าน้องเขายังมีความสุขกับการทำงานมากถึงมากที่สุด คู่เราให้เวลากันและกันอีกนานไหม ซึ่งไม่ได้คิดเลย ผมเดาว่าน้องคงยากที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นดูสบายไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่น้องต้องดูแล ผมก็เลยไม่ได้คุยและคิดว่าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนจะดีกว่า ซึ่งเบลล่าก็ได้แซวว่า ลองไหมลองไหม ลองดูไหม และก็หัวเราะ นี่อาจจะเป็นคำตอบที่ไม่เหมือนคนอื่น และเวียก็กล่าวตอบว่าเล่นอะไรเนี่ย พร้อมกับหัวเราะ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ